Take 2 EP 2 ครับคุณลูกค้า สำหรับ Benz E350e ตัวนี้นะครับ ลูกค้ามาปูพรมหนังกับทางร้านเนี่ย ลูกค้าเลือกใยดักฝุ่นลายกุชชี่เป็นสีดำครับ คุณลูกค้าครับใยดักฝุ่นลายกุชชี่เป็นสีดำ นะครับ สวยไหมครับคุณลูกค้านะครับไลฟ์กันสดๆติดตั้งกันแบบ สดๆนะครับ ไม่มีตัดต่อภาพครับคุณลูกค้า ถ่ายมายังไงตอนผมเอาไปโพสต์เอาไปลงนะครับ ในช่องรายการของผม ผมก็ไม่ตัดต่อครับ เพราะว่าผมทำไม่เป็นผมก็จะเอาแบบนี้แหละ นะครับ พรมหนังสีดำเดินด้ายสีแดงจบที่ใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีดำในเบนซ์ E350e Hybrid นะครับ คุณลูกค้า สวยงามไหมครับผม นะครับ หลายหลายท่านเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมลูกค้าที่มาติดตั้งที่ร้านทำไมต้องเอาใยดักฝุ่นทุกคน ก็อย่างที่กราบเรียนครับคุณลูกค้าครับใยดักฝุ่นตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่รองรับเอาสิ่งสกปรกเมื่อเท้าเราเหยียบฝุ่นเหยียบทราย เหยียบน้ำ นะครับ ขึ้นมาเหยียบบนพรมรถครับคุณลูกค้า มันจะได้ทำให้คุณลูกค้าทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เพียงแค่แกะใยดักฝุ่นออกมาแล้วก็มาแปรงเอามาฉีดน้ำล้างครับ ส่วนตัวพรมหนังในรถไม่ต้องรื้อเอาผ้าชุบน้ำ เช็ดแค่นั้นเองก็สะอาดแล้วนะครับ คุณลูกค้าครับ สวยงามครับ เน้นย้ำนะฮะคุณลูกค้าเน้นย้ำเน้นคุณภาพที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโมมาหาชัยประสิทธิ์ออโต้รับรองว่าคุณลูกค้าได้งานดี มีคุณภาพแน่นอน1,000,000%นะครับ ติดตั้งเนี่ยผมจะติดตั้งกันเอง2คนพี่น้องนะครับ ฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงว่างานที่ติดตั้งแล้วไม่ได้คุณภาพ ไม่ใส่ใจในการติดตั้ง ถ้าผมทำดีลูกค้าก็จะแนะนำต่อๆกันนะครับ นั่นคืออานิสงส์ที่ทางร้านเราจะได้รับกราบขอบพระคุณลูกค้าประจำมากที่มาอุดหนุนกับทางร้านคันนี้เป็นคันที่3เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่มาจากลาดกระบังครับ
มาจากลาดกระบังนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าประจำของทางร้านจริง ๆนะครับรถกี่คันกี่คันจะปรูพรมก็มา ทำกับทางร้านเรากราบขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆครับผมชิ้นท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่เป็นรถเก๋ง ถ้าจะเอาชิ้นท้ายด้วยเนี่ยนะครับ เฉพาะชิ้นท้ายเพิ่ม 600 บาท ครับผมเฉพาะชิ้นท้ายชิ้นเดียวนะ เพิ่ม600 บาทนะครับ
แต่ถ้ามีถาดแล้วก็ไม่ต้อง
ถ้ามีถาดแล้วไม่ต้องครับคุณลูกค้าไม่จำเป็น
ไปเป็นส่วนลด
ใช่ ไม่ต้องมาจ่ายเงินเพิ่มตั้ง500-600ไม่ต้องครับ ไม่จำเป็นครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ จัดให้ครับผมแล้วแต่ลูกค้านะครับผมกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่รับชมชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ 5D ตลาด AC สายไหมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม